สวัสดีครับ FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ FC แฟนคลับช่อง YouTube พ่อใหญ่ลี ลำเพลิน Official นะครับพี่น้อง ครับสำหรับเช้านี้นะครับพี่น้องทางบรรยากาศอยู่โดมนะครับ สาวน้อยนะครับ บรรยากาศครึ้มแน่แดดแน่นะพี่น้อง ประมาณนี้แหละ ตอนเช้า อากาศจะมีเมฆฝน แดดออกแน่บ่ออกแน่นะครับ ครับทุกมื้อนะครับพี่น้อง จะรายงานพี่น้องทุกวันนะครับ รายงานสถานการณ์บริเวณรอบสำนักงานเนาะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็สิเฮ็ดจั่งซี้ทุกมื้อนะครับพี่น้อง พอให้พี่น้องได้เบิ่งการเคลื่อนไหว เบิ่งการเคลื่อนไหวของวงเนาะครับ การเคลื่อนไหวของบุคลากร จะเห็นจั่งซี้ไปทุกมื้อเนาะครับ นี่ครับเวทีครับพี่น้อง เวทีมินิ ใส่กะว่ามินิก็ได้ เอา ควันนี่หยังมาแต่ไสวะ เฮ้ย หน่วย หน่วยไฟไหม้หยัง หน่วย หน่วยไฟไหม้หยัง โอ้ อาจารย์ใหญ่ลองมือติ ตัวคือเป็นตาแฮงเลย คือเป็นวืบแต่ว่า เป็นตาขึ้นจำฟ้าจำหมอกแท้ ตัวบ่ได้สูตรใดมาอีกเนาะ บัดนี้เนาะ ฮะ สูตรปุ๋ย สูตรบ่ปุ๋ย คือสูตรอีหยังมาอีกแต่ไสเดี๋ยวนี้ ว่าตัวควันอูดเอาว่ามันผู้ใดเผาอีหยัง เป็นไง โอเคบ่สูตรนี่
โอ้
โอ้บ่ มันเวิบบ่ คือว่า โอ้ บ่ได้เห็นนำว่าเสียดายว่ะ ฮะ บ่เวิบติ สูตรใดอีก มาแต่ไสอีกเนาะพี่น้องบัดนี้ ครับ เริ่มเข้าสถานการณ์เก่าๆ แบบบรรยากาศเก่าๆ แล้วพี่น้อง มีมือ มีเกียร์ มีดินประสิว มีอุปกรณ์ เอ้า อันใดเป็นได้นะ อย่าให้มันหลงสูตรเด้อพ่อเอ้ย ให้มันอยู่คงที่เด้อสูตรน่ะนะ
มือเดียวกัน
มือเดียวกัน เนาะ
มือเขา
มาแล้วพี่น้อง ขุนแหลม น้ำตาเซียนแหลม เดี๋ยวนี้ได้จักวิวแล้วบ่ จักแสนแล้วบ่ บ่ได้เบิ่ง
160,000
160,000 กะติพ่อ โอ้ โอ้ บ่ธรรมดาเด้อ มื้อวานนี่ มื้อวานดาบแม็กว่า มื้อวานดาบแม็กโทรมาหา เซียนกวนเซียนโยงดังบักคัก บัดผมคือบ่มีชื่อนำหมู่พะนะ
ไอ้ก็
<laughs> ดาบแม็กวะ ข่อยก็เซียนย่างคือกันตัว <laughs> ดาบแม็กไหม
<laughs>
<laughs> ดาบแม็กแล้วโทรมาว่านนี่ โอ้ ดังคักในสนามพะนะ งานฉลาก อ่านฉลาก บัดนี้เอาจังสิเอามาใส่กัน จังสิถืกกันบ่ถืกกัน
มันลืมเบิดไหม
แม่นลืบไหม <laughs> ฉลากลืบ อย. เบิ่ง อย. ให้ดีนะพ่อเอ้ย เอา คือได้ยินข่าวว่ากลับมาเฮ็ดช่องยูทูบคืนเก่าแม่นบ่ ได้จักคลิปแล้ว
คืนแล้วได้สองคลิป
ได้สองคลิปแล้วแม่นบ่ ถ้าที่เขาไปเบิ่งอยู่ มันนี่คนติดตามยังส่ำเก่าบ่
โอ้ย
ลดหรือขึ้น
2 ชั่วโมงได้
2 ชั่วโมงได้จักวิว
4,000 เนาะ 2 ชั่วโมง
โอ้ ได้หลายอยู่ซั่น เริ่มใหม่ๆ จังซั่นน่ะ หาลางช่องเขาเจ้าเป็นเดือนเขาเจ้าก็ได้พันกว่าวิวก็มีเด้ล่ะ ด้วยแรงศรัทธา
แล้ว
ด้วยเอฟซีสาวน้อย ด้วยเป็นพ่อแหลม ด้วยเป็นขุนแหลม นี่ล่ะ เฮ็ดมา เฮ็ดตัว เฮ็ดยูทูบ <coughs> มื้อนี้ตื่นขึ้นมาได้จักคลิปไป เอาจักคลิปไปแม่นุ่ย โอ้ จังซี่แหล้ว มันดีกว่านั่นนี่ ยามไปยามเบ็ด ยามดาง ยามลอบ ยามไซ ก็พอได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งตัว พี่น้องมักเบิ่งดีคือหยังนี่แหม
สมสูตรมาใส่เลย
แม่นครับพี่น้องนี่ มาเบิ่งดูบัดนี้ หลง สิแม่นหลงสูตรแล้วล่ะเบิ่ง อ่านฉลาก อ่านแล้วอ่านอีกอยู่นี่ ถ้าแม่นกินยา แม่นกินยาผิดขนาดนี่ กินยา
ท้องเสียมาเป็นแก้ไขแล้ว
เออ
มันลืบ
มันลืบ
แต่ว่าไปจูดเบิ่งคือกันเนี่ย
มันนี่ไข้บัดนี้จังเอายาท้องเสียมากิน <coughs> เออ พูดน่ะ
ลืบเบิดอันนั้นเอาไว้ซื่อๆ คือลืบว่ะ
โอ้ย มันก็ลืบแล้วซะ อันสีเมจิกเนาะ เขียนใส่กระดาษอันนี้ซื่อเว้ย
เออ
พี่น้องสิพ้อกับขุนแหลมเนาะครับพี่น้อง กับน้ำตาเซียนแหลม อยู่หน้าฐานบั้งไฟ เดี๋ยวสิพาไปเยี่ยมไปยามพี่น้องเอฟซีแฟนคลับ สายจวดเนาะครับพี่น้อง พี่น้องสายจวดถ่าอยู่เด้ โทรมาหาคู่มื้อยามใดสิพามาโชว์โตเนี่ยพะนะ ไปบ่มื้อนี้
ไป
ไปเว้ย
เจ้าธุระเลย
ตอบง่ายเนาะ ตอบง่ายเลย บ่คิดจักเม็ดเนาะ
บ่ คิดมาตั้งแต่มื้อวานนี่
คิดมาเถอะ
เออ
มื้อวาน
ตีตารางไว้แล้ว
มื้อวานค่าแขก ค่าพญา
เออ
เพราะว่าเขามีบั้ง คือแฟนคลับอะ มีบั้งไฟให้ล้างฟรีจังซี่นะ เขาให้สมนา สมน้ำหน้าคุณ สมน้ำหน้าคุณเพลงเพิ่นนั่นล่ะ เออ เพลงอันน้ำตาเซียนแหลมนั่นล่ะ เอาจังไดก็ดีมื้อนี้ก็สิพาไปเยี่ยมไปยาม มื้อใดว่างบอสก็สิไปนำแต่มื้อใดบ่ว่างเพิ่นก็บ่ไปแต่ว่า ก็บ่แน่ว่าเพิ่นอาจสิตื่นขึ้นมาบ่มีเวียกเพิ่นอาจสิโทรนำก้น สิไปนำก้นจังซี่นะ ส่วนมากสิเป็นจังซั่นเพราะว่าเพิ่นตื่นสวย เพราะว่าผมกับพ่อแหลมก็ไปแต่เช้า เพิ่นไปคราวเดียวเท่านั้นล่ะเฮามันไปต้องไปแต่งบั้งฟืนบั้งไฟหาบั้งจูดบั้งอยู่บั้งเซา เพิ่นไปเพิ่นก็ไปจวดแล้วเด้ มื้อนี้ครับพี่น้อง รอติดตามชมคลิปไปเฮ็ดคลิปนำตัว เจ้าของบั้งไฟแหม สายเจ้าของแม่งต้องไปเฮ็ดคลิปหน้าฮ้านหน้า เวทีตัว เอาอันใดจูดบังหันนี่ เอาแม่นผสมบ่ต้องไปอาดมันไปใส่นำกันแล้วไปเลยหมดทุกอย่างรวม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  รวมลงไปโลด บ่ต้องไปถามว่ามันสูตรใดเป็นสูตรใดแต่คือสูตรรวมมิตรไหมคล้ายๆว่าอันนี้ยำ หน่วยคล้ายๆยำรวมมิตรไหมเออ
ใส่ลงไปตำมั่วคือตำมั่ว
นี่ก็ตำมั่วนี่แหมจักมันสิอีหยังเกิดขึ้นแล้วแต่ว่าออกมามันเป็นแซ่บที่บัดนี้ นี่คืออันนี้ เขียนไว้บ่มีฉลากนี่ก็นำมันโลดโฮมๆกันแล้วก็ เอามันอัดเข้าบั้ง มันสิเป็นไดมันเป็นตัว อีหลีเนาะ อาจสิดีก็ได้ที่บัดนี้จังสิคันบัดนี้ สมมุติว่ามันดีปึ๊บจังสิบ่ฮู้จักบัดนี้ว่าสิเฮ็ดจังได เออบ่
บ่รู้ว่าเอาหยังใส่ลงไป
สูตรมั่วก็เฮ็ดจังไดน้อบัดนี้น้อว่า
โอ้ยยังอ่ะ
แตกแล้ว สิให้ผู้ใดมาอัดให้ก็ให้ซุปเปอร์ตีมาอัดให้ติ
จะให้ซุปเปอร์ตี
เออเอาดูลองซุปเปอร์ตีดูบล็อกของพ่อแหลมนะพี่น้อง
บ่บาดพุ่นเหรอ
โอ้ไปอัดพุ่นเลยอัดบล็อกพุ่นติ อัดบล็อกซุปเปอร์ตีติ โอ้
แกสิบ่มาหรอก
แต่ว่าเอาสูตรมือเจ้าของ
ปุ๋ยก็ไปมาหรอก
โอ้ เอาปุ๋ยบ่แม่นเอามาแต่ไปลำพุ่นติ รอติดตามชมสูตรนะครับ สูตรมั่วนะครับ นี่ เอาเลย ถ้าเกิดมันดีก็จักสิเฮ็ดจังไดเนาะมันดีได้แล้วก็ เอาคือเก่าบ่ได้หรอกเพราะว่ามันบ่รู้จักสูตร สูตรรวมมิตรสูตรคือยำนี่ล่ะ คือต้มยำทะเลรวมจังซี่ล่ะ ยำรวมมิตรว่าซั่นแต่ว่าใส่อิหยังแหน่ตำมั่วจังซี่ แต่ว่าออกมาเพิ่นแซ่บที่บัดนี้
แกงโคโล
เอาขอบคุณพี่น้องทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณทุกการรับชมมื้อนี้สิพาไป เยี่ยมชมพี่น้อง FC แฟนคลับบั้งไฟ ขอบคุณทุกการติดตามสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ